เรื่องที่สองครับกรณีคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ได้นำ มวลชนไปปิดล้อม ทำเนียบรัฐบาลรวมที่หนักกว่านั้นคือการแสดงถึงความลุแก่อำนาจ ในการเทปูน ปิดล้อม ประตูทำเนียบ ซึ่งเป็นสถานที่ราชการนะครับเป็นสถานที่ ของฝ่ายบริหาร หนึ่งในอำนาจอธิปไตย นี่คือการกระทำที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับ เป็นลักษณะที่ ผมมองว่าใช้กฎหมู่ อยู่เหนือกฎหมาย ไม่เคารพกติกาบ้านเมือง แล้วอ้าง ว่าตัวเองเนี่ย จะมาปฏิรูปการเมือง จะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชน แม้กระทั่งช่วยเหลือชาวนาผมมองว่าภาษาปากใต้ก็เรียกโกหกทั้งเพ เป็นเรื่องที่ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการประจาน ว่านายสุเทพอดีตนักการเมืองใหญ่ อดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ อดีตรองนายกและอดีตสสหลายสมัยวันนี้ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจนะครับ ท่านทำทุกวิถีทาง แม้กระทั่ง การไปปิดล้อมสถานที่ราชการยั่วยุเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ใช้กำลัง ผมมองว่านี่คือการกระทำที่ ประชาชนที่เป็นกลุ่มสนับสนุนวันนี้ควรตาสว่างได้แล้ว ว่าคุณสุเทพเนี่ยกำลังพา ประชาชนกลุ่มที่สนับสนุนเนี่ยลงเหว แล้วผมมองว่านี่นี่คือการสร้างความหายนะให้กับประเทศ นายสุเทพเองนะครับอยู่ในสภากับพวกเนี่ย ก็ไม่เคารพระบบรัฐสภา พอออกมาเคลื่อนไหวกลางถนนก็ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง คน บุคคลเหล่านี้และคนกลุ่มนี้ผมถามว่าจะเป็นแกนนำ ในการจะปฏิรูปประเทศ ได้อย่างไร คนจะปฏิรูปประเทศนะต้องเคารพกฎหมาย การเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นสิทธิ์แต่ต้องยึด หลักของสันติอหิงสาสงบ เคลื่อนไหวภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญแต่วันนี้มันทำเกินเลยของรัฐธรรมนูญ ผมอยากให้ผู้สนับสนุนนะครับ นายสุเทพกับพวกไม่ว่าจะเป็นมวลชน หรือจะเป็นกลุ่มท่อน้ำเลี้ยง ซึ่งวันนี้ ผมทราบข่าวมาว่าก็เริ่มตีบตันและร่อยหรอ เพราะปรากฏในกรณีนี้ นายแทนเทือกสุบรรณกับพวกที่เป็นบุตรชายนายสุเทพเนี่ย ไปซื้อที่ ที่นครศรีธรรมราชในวันที่ ยี่สิบเก้า ระหว่างที่มีการชัตดาวน์ แล้วนายสุเทพกับนายแทนเองก็ชี้แจงเงินที่มาเนี่ยยังไม่เคลียร์ วันนี้ผมอยากให้ คนที่ร่วมบริจาคหรือร่วมสนับสนุนเนี่ย วันนี้ต้องตั้งคำถามแล้วก็เงินสองร้อยแปดสิบล้าน โดยประมาณนะครับที่ไปซื้อที่สุดท้ายมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วน่าจะเกี่ยวข้องกับเงินบริจาคหรือไม่ ในการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับวันนี้คุณสุเทพยังไม่ตอบนี่คือคำถาม วันนั้นเพราะฉะนั้น ผมอยากเรียกร้องให้คุณสุเทพวันนี้ ที่จะเป็นแกนนำในการปฏิรูปการเมืองก็ดี จะต้องให้มีสภาประชาชนก็ดีจะมีนายกจากคนกลางก็ดีท่านต้องเรียกร้องภายใต้กรอบ ของกฎหมาย และที่สำคัญต้องไม่ใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย นะครับผมอยากให้คุณสุเทพไปดูการต่อสู้ ของมหาตมะคันธีที่เขาใช้หลัก การเรียกร้องอย่างสันติอหิงสาแต่คุณสุเทพเนี่ยวันนี้ คือการเรียกร้องเป็นลักษณะฟ้ากระเหวครับแล้วนำประเทศไปสู่หายนะ สร้างความเสียหายโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวการลงทุนวันนี้ตัวเลข ที่ทีมเศรษฐกิจนะครับ ของทางเพื่อไทยเนี่ย รวม ทั้งหมดนะครับทั้งการลงทุนการท่องเที่ยวเนี่ยเสียหายเกือบ เกือบสองแสนล้านแล้วกันนี้นี่คือความเสียหายที่คนไทยทั้งประเทศ ต้องได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมมองว่าไม่สมควร วันนี้คุณสุเทพเองควรจะเลิกยั่วยุรวมปลุกระดมประชาชน ในการที่จะไปปิดล้อมสถานที่ราชการโดยอ้างอีกนะครับว่าจะยึดสถานที่ราชการต่อไป และก็จะตั้งทีมไล่ล่านายกรัฐมนตรีและครม.นี่คือการกระทำที่ยังรู้แก่อำนาจซึ่งผมก็แปลกใจว่ากรรมการสิทธิมนุษยชน ที่มีประธานที่นางอมรา ท่านหายไปไหน วันนี้การจัดทีมไล่ล่า เป็นการละเมิดสิทธิ ตัวนายกรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐมนตรีเนี่ย เป็นสิ่งที่ ผมมองว่าก็แปลกใจว่ากรรมการสิทธิชุดนี้ ก็ไม่เคยกลับมาทำหน้าที่นะครับ เพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะได้ไม่เหิมเกริม แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ ว่าถ้าเกิดมีฝ่ายรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่เนี่ย มีการจะ ขอกระชับพื้นที่บ้างกรรมการสิทธิ์ก็ออกมาท้วงติงหลายเรื่องครับ แต่สิ่งที่คุณสุเทพกับพวกทำวันนี้ กรรมการสิทธิ์น่าจะทำทองไม่รู้ร้อน ไม่เคยทำหน้าที่นะครับ ผมก็เรียกร้องหลายครั้งแล้วบางครั้งนี้ก็อดใจไม่ได้ต้องเรียกร้องว่าควรทำหน้าที่นะครับ เพราะต่อไป ถ้านายสุเทพทำได้ต่อไป กลุ่มการเมือง หรือเป็นกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองก็อาจจะทำอย่างนี้กับรัฐบาลทุกชุด มันก็สร้างลักษณะเหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปร เรื่อง